ข่าวดีข่าวดีสำหรับชาวนาทุกท่านที่มีปัญหาหญ้าร้ายรบกวนในนาข้าววันนี้สหกรณ์การเกษตรองครักษ์และสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินองครักษ์ขอแนะนำสินค้าคุณภาพเอาใจทุกท่านแพ็คคลอแพ็คคลอใช้คุมเลนหลังหว่านข้าวหน่อข้าวไม่หงิกไม่แดงไม่งันหนึ่งขวดใช้ได้สี่ไร่หญ้าเกลี้ยงนาใช้แพ็คคลอและชุดสกายโซนพีคแม็กคุมค่าหญ้าชุดพิเศษจัดการหญ้าได้หมดทั้งใบแคบใบกว้างกกและป้องกันเพลี้ยไฟครบในชุดเดียวไม่ต้องซื้อเพิ่มหนึ่งชุดฉีดพ่นได้สิบไร่ไม่มีผลกระทบกับข้าวน้ำท่วมข้าวไม่ตายหญ้าไม่เหลือซากพิเศษสุดๆเฉพาะช่วงนี้เฉพาะช่วงนี้พบกับสินค้าเคมีเกษตรของบริษัทอีกมากมายพร้อมโปรโมชั่นพิเศษที่สหกรณ์การเกษตรองครักษ์โทร ศูนย์ สาม เจ็ด สาม เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ และสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินองครักษ์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม หก แปด หนึ่ง สาม เก้า อยากประหยัดต้นทุนจะคุมเลนคุ้มค่าทุกครั้งใช้แพ็คคลอและชุดสกายโซนพีคแม็กเท่านั้นเท่านั้นสินค้าคุณภาพมาตรฐานจากบริษัทแพ็คกิ้งแอดจำกัดเครื่องหมายการค้าตราเครื่องบินเจ็ต